สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับผมวันนี้มาด้วยหัวข้อที่แนะนำเรื่องของการนำเสนองานเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมหรือ presentation phrases นั่นเองนะครับผมก็เห็นหลายๆคนเนี่ยเวลาเราต้องทำการนำเสนองานเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมักจะประสบปัญหาว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเรียงลำดับการนำเสนองานยังไง มันควรจะมีประโยคอะไรบ้างที่เราสามารถนำไปใช้ เพื่อทำให้การนำเสนองานภาษาอังกฤษของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับผม ก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับผม หวังว่าหลายๆคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมอ่ะไปลองดูกันเลยนะครับผม เวลาเราจะเริ่มเราจะเริ่มยังไงดีนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีการต้อนรับผู้ฟังหรือหัวข้อภาษาอังกฤษที่ผมเขียนให้ก็คือเป็น welcoming the audience welcome ก็คือต้อนรับใช่ไหมครับผม welcoming the audience การต้อนรับผู้ฟังนั่นเองนะครับผม เราอาจจะเริ่มต้นโดยการทักทายนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ก็ทักทายง่ายๆก็จะเป็น hello หรือ hi everyone ก็สวัสดีนั่นเองนะครับผม ไม่ได้มีอะไรยากเลย hello หรือ hi everyone ได้ ถ้าอยากจะทำให้มันดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น ดูเป็นทางการมากขึ้นนะครับผม ก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้เป็นพวก good morning good afternoon ladies and gentlemen ใช่ไหมครับผม แน่นอนว่าถ้าเป็นตอนเย็นก็เป็น evening นะครับผม แต่โดยธรรมชาติถ้าเราทำ presentation ไม่ว่าที่โรงเรียนที่ทำงานก็อาจจะเป็นแค่เช้ากลางวันเนาะ แต่ถ้ามันจะต้องเปลี่ยนไปเป็นช่วงเย็นก็อย่าลืมเปลี่ยนให้ตรงคำว่า good ตรงนี้ของเราไปเป็น good evening เนาะ โอเคไหมครับผม ถัดมา ladies and gentlemen อันนี้ก็ใช้ได้ หรือจริงๆแล้วเราจะไม่ต้องใส่คำว่า ladies and gentlemen ก็ได้ ก็คือสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษใช่ไหมครับผม ก็พูดแค่คำว่า good morning good afternoon ได้ หลังจากนั้นเราก็มาดูอันถัดไปนะครับผม Hello หรือ hi everyone first of all let me thank you all for coming here today ตรงนี้เราจะไม่ได้อ่านว่า thank you you all นะ แต่จะอ่านเป็น thank you all เหมือน you กับ all เนี่ยเป็นเหมือนส่วนหนึ่งนะ เป็นส่วนเดียวกันที่ติดกัน Let me thank you all for coming here today ก็อันดับแรกเลย ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ใช่ไหมครับผม เราก็ใช้รูปแบบประโยคแบบนี้ได้เนาะ ก็คือขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังในวันนี้ใช่ไหมครับผม อันนี้ก็เป็นรูปแบบหรือขั้นตอนในการที่เราจะต้อนรับผู้ฟังของเรานะครับผม ทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยขอบคุณเขา เรารู้สึกดีใจที่เขาเข้ามา แล้วก็แสดงความขอบคุณเขาไปใช่ไหมครับผม อ่ะ เราไปดูหน้าถัดไปกันนะครับ ในที่นี้เราก็ต้องแนะนำตัวเราเองใช่ไหมครับผมว่าเราเป็นใครมาจากไหนใช่ไหมครับ ชื่ออะไร เราจะได้ทำให้คนที่เขามาฟังเราเนี่ยรู้จักกับเรามากขึ้นนะครับผม อย่างที่บอกนะ เป็นการทำ presentation แบบที่เป็นทางการนะครับผม Let me introduce myself ขอแนะนำตัวเองหน่อย ขอแนะนำตัวนั่นเองนะครับผม ก็บอกไปว่าเราเป็นใครมาจากไหนก็ I am ชื่ออะไร from แล้วก็ตามด้วยแผนกของเรานะครับผม ถ้าหากว่าเราพูดถึงที่โรงเรียนหรือว่าที่มหาลัยอาจจะตัดคำว่า from ออกไปนะครับ ก็บอกแค่ว่าเราชื่ออะไรก็พอนะครับผม อันนี้ทำให้ดูเป็นทางการมากขึ้นก็เปลี่ยนเป็น For those of you who don't know me, my name is สำหรับใครที่ไม่รู้จักผมนะครับ ผมชื่อจุดๆๆอันนี้ก็อย่างที่บอกนะ เป็นทางการขึ้นมานิดนึงนะครับผม อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับนักศึกษาหรือนักเรียนสักเท่าไหร่นะครับ ประโยคนี้จะใช้เป็นที่ทำงาน เป็นการนำเสนองานแบบเป็นทางการนะ อ่ะ ถัดมาก็ Let me just start by introducing myself อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็คือผมขอเริ่มด้วยการแนะนำตัวเองนะ ผมชื่อ แล้วก็บอกไปว่าชื่ออะไร แบบนี้เนาะ โอเค น่าจะใช้ได้นะครับผม ต่อมา เราอยากที่จะแนะนำหัวข้อที่เราจะนำเสนอนั่นเองนะครับผม เป็น introducing your topic อย่างเช่นอันแรกนะครับผมก็คือ What I like to present to you today is สิ่งที่ผมอยากนำเสนอก็คือไอ้ตรงจุดๆๆตรงนี้ครับผมเราเอาชื่อหัวข้อของเรามาใส่นะครับว่าหัวข้อที่เราจะนำเสนอเนี่ยคืออะไรนั่นเองนะครับผม อีกรอบนะ What I'd like to present to you today is I apostrophe d ตรงนี้มาจากคำว่า I would นะครับผม แต่เขียนให้มันย่อก็เป็น I'd like มันจะเป็นเสียงตัว d เข้ามานะ I'd I'd What I'd like to present to you today is ถ้าพูด I'd อย่างนี้ไม่ถนัดก็เปลี่ยนเป็น I would ก็ได้ What I would like to present to you today is เราก็บอกไปว่าคืออะไร อีกรูปแบบหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นง่ายๆกว่านั้นก็เป็น Today I'm going to talk about วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็อย่างที่บอกครับใส่หัวข้อของเราไปนะครับ ว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรตรงนี้นะ ต่อมา Today's topic is อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นอีกใช่ไหมก็คือหัวข้อของวันนี้ก็คืออะไรก็ว่าไป อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Today I'll be talking about จุดๆๆอันนี้เลือกอันใดอันหนึ่งในสี่อันนี้นะครับผมอย่าไปเขียนทั้งหมดนะ <laughs> เดี๋ยวงงนะ เลือกหนึ่งในสี่อันนี้ครับไปใช้ได้นะครับผม ถ้าหากว่าทำนำเสนอบ่อยๆ ก็ลองสลับปรับเปลี่ยนไปใช้ในแต่ละสถานการณ์ดูก็ได้นะครับ เพื่อทำให้เราคล่องการใช้พวกนี้มากขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ก็คือการแนะนำหัวข้อใช่ไหมครับว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรเราก็พูดไป ต่อมาเราจะพูดถึงโครงสร้างของการนำเสนอก็คือ structuring ก็คือเวลาที่เราบอกไปแล้วว่าหัวข้อของเราเป็นอะไรเนี่ย เพื่อทำให้ผู้ฟังเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นว่าวันนี้เขาจะได้รับข้อมูลอะไรจากเราบ้างนะครับผม เราควรจะต้องมีการทำ structuring หรือโครงสร้างของการนำเสนอออกมาอย่างชัดเจนว่า presentation ของเราเนี่ยมันแบ่งเป็นอะไรบ้างนั่นเองนะครับ อย่างเช่นอันที่หนึ่งนะตัวอย่างนะครับก็คือ I've divided my presentation into three main parts จะใช้คำว่า main ก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ into three parts ไปเลยก็ได้ แน่นอนว่าถ้ามันไม่ถึง สาม ก็เปลี่ยนตัวเลขใช่ไหมถ้ามี สอง ก็ into two parts ถ้าเป็น ห้า ก็ into five parts อะไรแบบนี้ อย่างที่บอกจะใช้คำว่า main เข้ามาก็ได้ หรือจะไม่ใช้ก็ได้ ซึ่งประโยคนี้มันก็จะแปลว่า ผมแบ่งการนำเสนองานของวันนี้เป็น สาม หัวข้อหลักๆนะครับผมก็ใช้แบบนี้อย่างที่บอกถ้าไม่ได้มีคำว่า main ก็ตัดคำว่าหลักออกไปได้นะ อ่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือบอกว่า In my presentation I'll focus on three major issues. In my presentation I'll focus on three major issues. ในการนำเสนองานของผมเนี่ย ผมจะพูดถึง สาม หัวข้อหลักๆ ใช่ไหมครับผม ก็ใช้ได้ issues ในที่นี้คือปัญหาหรือหัวข้อก็ได้นะครับผม three major issues แบบนี้เนาะ โอเค ต่อมาเป็น sequencing นะครับผม พอเราบอกไปแล้วว่าเราเนี่ยมีหัวข้ออะไรบ้าง เราก็ควรจะบอกนะครับว่าเราเนี่ยจะพูดถึงอะไรเป็นอันดับแรก อันดับที่ สอง แล้วก็อันดับที่ สาม ตามลำดับแบบนี้ ก็อาจจะใช้ประโยคอย่างเช่น I'll begin with แล้วก็พูดชื่อหัวข้อที่ หนึ่ง ครับผมว่าเราจะเริ่มต้นจากอะไรคำว่า begin แปลว่าเริ่มใช่ไหม I'll begin with ตามด้วยหัวข้อที่เราพูดถึง Then I'll move on to แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปพูดถึงเรื่องจุดๆๆก็คือเรื่องที่ สอง หลังจากนั้นเราอาจจะใช้คำว่า then next หรือ after that ก็ได้ครับผม ก็ถ้ามันมีมากกว่า สาม หัวข้อนะครับ ก็ใช้รูปแบบนี้ แต่ถ้าหากว่ามันมีแค่ สาม ก็อาจจะเลื่อนมาเป็นตรงนี้เลย and I'll end with แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่างที่บอกถ้ามี สาม หัวข้อ ก็พูดถึงอันที่ สอง ใช่ไหม then I'll move on to ตามด้วยหัวข้อที่ สอง แล้วก็มาตรงนี้เลย and I'll end with แล้วก็จะลงท้ายหรือจบด้วยหัวข้ออะไร แต่ถ้ามันมีมากกว่านั้นนะครับผม ก็เอาคำว่า then next after นะครับไปพูดต่อหัวข้อที่ สอง แล้วก็ใส่หัวข้อที่ สาม ถ้ามีมากกว่านั้นอีกก็ต่อไปเลยนะ อย่างเช่น I'll begin with หัวข้อที่ หนึ่ง then I'll move on to หัวข้อที่ สอง then I will talk about หัวข้อที่ สาม Next I will talk about หัวข้อที่ สี่ After that I will talk about หัวข้อที่ ห้า แล้วหัวข้อสุดท้าย and I'll end with ตามด้วยหัวข้อที่ หก ประมาณนี้นะครับผม ใช้คำเชื่อมพวกนี้สลับกันไปมาได้นะ ไม่ต้องคิดมากนะครับผม โอเค sequencing จบไปนะครับ ต่อมาปัญหาที่เกิดขึ้นคือช่วงถามคำถามใช่ไหมครับผม ก็คือต้องอธิบายไปก่อนใช่ไหมว่าเราเนี่ยอยากจะให้เลือกถามคำถามแบบไหน อย่างเช่นอันที่หนึ่ง There will be time for questions after my presentation. จะมีเวลาให้เราได้ถามตอบคำถามกันหลังจากที่สิ้นสุดการนำเสนองาน เราพูดประโยคนี้เพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ได้อยากที่จะตอบคำถามระหว่างการทำ presentation นะครับผม ถ้าคุณมีคำถามก็จดเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวพอท้าย presentation เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องคำถามพวกนี้ อีกตัวอย่างหนึ่ง We will have about ten minutes for questions in the question and answer period. เราจะมีเวลาประมาณ สิบ นาทีสำหรับการถามคำถามในช่วงถามตอบนะครับผมอ่ะสุดท้ายก็คือเหมือนเดิมไม่ได้อยากจะให้ถามระหว่างที่เราทำเสนอใช่ไหมเราก็พูดประโยคพวกนี้ขึ้นมาให้เขารู้ว่าเขาจะถามคำถามต่างๆได้ในช่วงท้ายนั่นเองนะครับ ถัดมา If you have any questions, feel free to interrupt me at any time อ่ะ อันนี้กลับกันก็คือ ถ้าคุณมีคำถามใดๆก็ตามใช่ไหมครับผม ก็สามารถถามทุกช่วงเวลาของการนำเสนอได้เลย สามารถที่จะถามแทรกขึ้นมาในช่วงนำเสนองานได้ อันนี้ก็จะแตกต่างจากจุดเมื่อกี้ใช่ไหม เมื่อกี้บอกเลยว่ามีช่วงเวลาถามคำถามตอบคำถามนะ ไว้เก็บไว้ถามตอนนั้น แต่อันนี้คือบอกเลยว่าในระหว่างที่อธิบายหรือนำเสนอเนี่ย ถ้ามีคำถามอะไรก็ยกมือขึ้นมาถามได้เลย กับอีกกรณีหนึ่ง Feel free to ask questions at any time during my talk จริงๆ ความหมายทั้งสองอันมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็คือถามได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนในระหว่างที่พูดอยู่ก็ตามนะครับผม ส่วนตัวผมนะ ตัวติวเตอร์เนี่ยจะแนะนำให้ใช้แบบที่หนึ่งมากกว่านะครับผม การที่เราพูดพูดอยู่แล้วมีคนแทรกขึ้นมาบางทีบางครั้งมันทำให้เราจำเนื้อหาไม่ได้หรือว่าติดขัด หรือคนอื่นๆที่เขากำลังฟังอยู่อย่างสนุกสนานเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกขัดแล้วรู้สึกว่าเออมันมันขาดช่วงมันขาดตอนแฮะ ตัวติวเตอร์จะใช้แบบแรกมากกว่านะครับ ก็คือเก็บไว้ถามตอนที่ presentation จบแล้วนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะ อันนี้คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนหัวข้อในหนึ่งสไลด์ของเรานะครับผม ถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนหัวข้อภายในหนึ่งสไลด์ อันนี้ใช้ได้ สอง คือการเปลี่ยนแปลงสไลด์ในแต่ละหน้า สมมุติว่าเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่จะพูดถึงเรื่องถัดไปเนี่ยมันต่อเนื่องกัน มันสามารถนำไปสู่กันและกันได้ ก็ลองใช้คำพูดเหล่านี้เพื่อพยายามเชื่อมหัวข้อแต่ละหัวข้อนะครับผม หลายๆ ครั้งจะเจอนักเรียนหรือแม้กระทั่งวัยทำงานเนี่ย เปลี่ยนหัวข้อไม่เป็น พยายามที่จะพูดถึงการเปลี่ยนหน้าไม่ค่อยได้ ก็จะอยู่ดีๆก็หยุดนิ่งแล้วก็ข้ามไปสไลด์ถัดไปอะไรเงี้ยครับ ลองนำประโยคพวกนี้ไปฝึกใช้ดูนะครับผม อ่ะ อันที่หนึ่งก็คือ This leads directly to my next point ก็คือเมื่อเราพูดหัวข้อที่หนึ่งอยู่ แล้วเราจะบอกว่าไอเนี่ยหัวข้อเนี้ยมันนำไปสู่หัวข้อถัดไปของเราเลย เราก็พูดได้ว่า This leads directly to my next point จากตรงนี้ก็จะนำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่หัวข้อถัดไปของเรา ก็บอกไปว่าหัวข้อนั้นคืออะไรใช่ไหมก็พูดต่อได้เลย ถัดมา Let's now move on to our next topic ถ้าสมมุติว่ามันตัดหัวข้อเรื่องกันไปแล้ว มันต่างหัวข้อกันไปเลย ก็บอกแบบนี้เลยว่าเดี๋ยวเราจะไปหัวข้อถัดไปกันนะ แล้วก็พูดหัวข้อใหม่ไปเลยว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับผม อีกอันหนึ่งคือ Let's turn to our next topic อันนี้ก็เช่นกันนะ เราไปหัวข้อถัดไปกัน โอเคไหมส่วนสุดท้าย Let's now take a look at อ่ะ ตอนนี้เราไปดูสิ่งสิ่งนี้กัน ก็จุดๆหัวข้ออะไรก็บอกไปนะครับผมว่าเราจะดูอะไร โอเคนะครับผม อย่างที่บอกนะ การเปลี่ยนหัวข้อแม้กระทั่งภายในสไลด์เดียวกันก็ทำได้ หรือจะข้ามไปยังสไลด์แผ่นถัดไปของเราใช่ไหมครับผม ก็ลองเอาประโยคเชื่อมสไลด์พวกนี้ไปลองฝึกใช้กันดูนะครับผม มันจะช่วยทำให้การนำเสนองานของเราเนี่ยฟังดูเป็นธรรมชาติแล้วคนฟังก็จะรู้สึกว่า อ๋อ โอเค นี่จะมีการเปลี่ยนหัวข้อแล้วนะ ฉันต้องเตรียมรับข้อมูลใหม่ ฉันต้องไปดูหัวข้อใหม่แล้ว ประมาณนี้ได้นะครับ ถัดมา indicating the end of your talk ก็คือสื่อให้รู้ว่าเนี่ยกำลังจะจบการนำเสนองานของเราแล้วนะ อย่างเช่น as a final point I'd like to ก็ในส่วนสุดท้ายนี้ผมอยากจะพูดว่าเราก็ใส่ความคิดเห็นของเราเข้าไปครับว่าเราอยากจะพูดว่าอะไรนะครับผม อันนี้ต้องเตรียมนิดนึงนะครับผม ถ้าหากว่าเราจะใช้รูปแบบประโยคพวกนี้ ต้องพยายามบอกด้วยว่ามันจะพูดถึงอะไรต่ออยู่ เราจะสรุปเนื้อหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถัดมา that covers just about everything I wanted to say about จุดๆๆ อันนี้ก็แปลว่าได้คุมเนื้อหาของสิ่งที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับจุดๆๆเนี่ยได้หมดแล้วนะครับผมคุมไปเกือบหมดแล้ว ก็เวลาที่เราอยากจะจบการพูดของเรา เราอาจจะมีการพูดถึงหัวข้อใช่ไหมครับ เพื่อเตือนผู้ฟังของเราว่าวันนี้เขามาฟังเราในเรื่องอะไร พอเราพูดไปจะจบแล้วอย่างเงี้ยครับ เราก็เอาประโยคนี้ขึ้นมาพูด that covers just about everything I wanted to say about เราก็ตามด้วยชื่อหัวข้อของการนำเสนองานของเรานะครับผม ถัดมา well this brings me to the end of my presentation อ่ะตอนนี้ก็ถึงจุดจบของการนำเสนองานของผมแล้วใช่ไหมครับผม ก็คือเราจบการนำเสนองานไว้ที่เท่านี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผม เราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของการนำเสนองานของเราแล้ว อ่ะ ถัดมานะครับผม อันนี้เป็น inviting questions ก็คือพอเรานำเสนองานเสร็จแล้ว เราก็อยากจะถามใช่ไหมว่ามีใครมีคำถามอะไรไหม การที่เราจะเข้ามาสู่บริบทนี้หรือช่วงเวลานี้ครับผม เราก็อาจจะใช้คำถามอย่างเช่น Are there any questions? มีคำถามอะไรไหมครับ ถัดมา We just have time for a few questions. อ่า นี่เรามีเวลาเพื่อตอบคำถามสักสองสามข้อนะ ก็ลองถามกันเข้ามา สุดท้ายอันนี้ผมชอบมากที่สุดเลยคือ and now I'll be happy to answer any questions you may have. And now I'll be happy to answer any questions you may have. และตอนนี้ถ้าหากมีใครมีคำถามอะไรเนี่ย ผมก็พร้อมจะตอบนะครับ ก็สามารถยิงคำถามเข้ามาได้เลย ประมาณนี้ ส่วนตัวชอบประโยคนี้นะ โอเค ต่อมานะครับผมก็เป็น bonus phrases นะครับผม ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับวลีพิเศษที่แถมให้นะครับผม เพราะว่าการนำเสนองานแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน วิธีการใช้งานก็อาจจะต่างกันนะครับ ไปลองดูกันเนาะ อันแรกคือหนึ่ง referring to visual data การกล่าวถึงข้อมูลแผนภาพต่างๆนะครับ บางคนทำ presentation ก็อาจจะมีตาราง มีแผนภาพอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผม ก็ลองนำประโยคพวกนี้ไปใช้กัน อย่างเช่นอันที่หนึ่ง If you look at this table you can see that ถ้าหากว่าคุณดูตารางนี้คุณจะเห็นได้ว่าเราก็บอกไปว่าเราจะพูดถึงอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นการตกของยอดขาย การเพิ่มขึ้นของยอดขาย การรับคนเพิ่มขึ้นมา การจ่ายเงินออกไปน้อยลง อะไรอย่างเงี้ย เราก็อธิบายถึงตรงนี้เข้าไปได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ this data here shows that ข้อมูลตรงนี้แสดงถึง เราก็บอกไปว่าแสดงถึงอะไร อ่ะแต่ถ้าหากว่าเรากำลังจะพูดถึงการรับเอกสารนะครับผม อันนี้เราก็ใช้เป็น please take a handout and pass them on ก็คือกรุณารับเอกสารแล้วก็ส่งต่อไปให้คนอื่นด้วยนะ ในกรณีที่เราต้องการยื่นเอกสารอะไรสักอย่าง เราใช้เอกสารพวกนั้นเป็น a handout แบบนี้ได้นะครับผม โอเค ต่อมาอันนี้เป็นทริคเสริมให้ก็แล้วกัน dealing with difficult questions ในกรณีที่เราต้องไปรับมือกับคำถามที่มันยากๆนะครับผม อันนี้เผื่อไว้นะครับผม อาจจะใช้หรืออาจจะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับผม แต่แค่นำเสนอขึ้นมาเฉยๆ Hmm, that's a good question. I don't have enough information to answer that question right now, but I'll be happy to find out and get back to you later. เป็นคำถามที่ดีเลย ผมยังไม่มีข้อมูลที่เพียงพอที่จะตอบคำถามนี้ แต่ผมยินดีที่หาข้อมูลเพิ่มและติดต่อคุณไปนะ อันนี้ในบริบทที่เราสามารถที่จะคุยกับเขานอกรอบได้อีกทีนะครับผม แน่นอนว่าถ้ากับนักศึกษาในมหาลัยอาจจะเป็นอะไรที่ดูไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเป็นทางเลือกที่ดีนักนะครับผม แต่บางทีบางครั้งก็อาจจะช่วยเราได้ ก็ลองชั่งใจดูแล้วกันว่าเป็นเราเราอยากจะใช้การแก้สถานการณ์แบบนี้ไหม หรืออีกกรณีหนึ่งอันนี้หลีกเลี่ยงไปเลยก็คือ I don't think we have enough time to go to I don't think we have enough time to go into that right now, but I'll be happy to speak to you one to one after the presentation if you would like. ก็คือผมไม่คิดว่าเรามีเวลาพอที่จะตอบคำถามนี้ได้ตอนนี้ แต่ผมยินดีที่จะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวหลังจากการนำเสนองานนี้นะ ถ้าหากคุณต้องการอะก็คือเลี่ยงการตอบคำถามต่อหน้าคนอื่นๆนะครับ เราอาจจะไม่รู้ข้อมูล เราอาจจะไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับผม แต่ถ้าหากว่าเราบอกเขาไปแบบนี้ตอนที่มันจบการนำเสนอแล้วอย่าลืมเดินเข้าไปคุยกับเขานะครับผม ต่อให้เราไม่รู้คำตอบ เราก็บอกเขาได้ว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกที ประมาณนี้ก็ได้ แต่แค่อย่างน้อยๆ มันก็หลีกเลี่ยงการที่เราจะเสียหน้าโดยการบอกว่าไม่รู้ไปนะครับผม แต่อย่างที่บอกนะใช้กับอาจารย์ในมหาลัยไม่ได้นะครับผม โอเคไหมอ่ะไปดูต่อครับ Asking questions to the presenter อันนี้ก็คือการตั้งคำถามในฐานะผู้ฟังบ้าง เมื่อกี้เราเป็นผู้พูดไปแล้ว แน่นอนว่าเวลาเราฟังคนอื่น เราก็อาจจะมีคำถามบ้างใช่ไหม อย่างเช่น Excuse me, I have a question about ขอโทษนะครับ ผมมีคำถามเกี่ยวกับจุดๆๆ ก็บอกไปว่าเรื่องอะไร หรืออีกวิธีหนึ่ง Are you saying that อันนี้คุณอยากจะสื่อว่าจุดๆๆหรือเปล่า ก็บอกไปว่าเรื่องที่เราคิดอะคืออะไร ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ Excuse me, can you say a bit more about ขอโทษนะครับ ช่วยอธิบายเรื่องจุดๆๆเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรที่เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรใช่ไหม ก็ย้อนกลับไปแล้วก็บอกเขาแบบนี้ได้ว่า Excuse me, can you say a bit more about คุณช่วยพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยได้ไหมนะครับผมสำหรับการนำเสนอ presentation ก็ประมาณนี้ได้นะครับผม ถ้าหากว่ามีใครมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับการทำ presentation อาจจะเป็นประโยคที่ติวเตอร์ไม่ได้นำมาฝากในวันนี้นะครับผม ก็สามารถที่จะพิมพ์ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถ้าหากว่าใครแต่งประโยคไหนไม่ถูกเนี่ยอาจจะลองพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผม แล้วเดี๋ยวติวเตอร์จะช่วยมาตอบให้นะครับผม จริงๆ อยากจะให้ลองพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นะ เพราะว่าการที่เราตั้งคำถามอะไรสักอย่างเนี่ยอาจจะมีคนอื่นๆ ที่อาจจะมีคำถามประเภทเดียวกัน เขาเข้ามาเห็นคอมเมนต์เราเขาก็อาจจะอยากรู้บ้าง เขาอาจจะได้ดูได้นะครับว่าติวเตอร์ช่วยสอนไปยังไง ช่วยตอบไปยังไงนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ ESE ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วมาพบกับผม Tutor Word ได้ใหม่ในคลิปถัดไปของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ